สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วครับ สำหรับ ครัวบ้านๆพ่อบ้านปากดี สูตรมั่วๆหน่อยอร่อยแน่ ลองมั่วมึงนะครับแซ่บอีดีละ วันนี้มี เมนูแกงเขียวหวานครับแกงเขียวหวานไก่ แกง ไก่เขียวหวานกินกับ เมนูกินกับข้าวก็ได้กินกับข้าวปุ้นก็ได้แล้วแต่มัก เดี๋ยวเราเบิ่งวัตถุดิบกันครับ ว่าสิมีหยังแหน่มื้อนี้ผมใส่หลายครับเต็มสูตรเลย อันดับแรกนะครับเนาะนี่เนื้อไก่ ให้เอาหนังออกเลยครับแต่ว่ากระดูกนี่ก็แล้วแต่คนเอาออกหรือบ่ออกแล้วแต่อยากแห้ง แต่ว่าหนังไก่เอาออกหั่นเนื้อแยกก็ได้แต่มัก มีตีนไก่ครับ แล้วก็ เลือดไก่ ของแถมครับ ลูกชิ้น ปลาก็ได้ แล้วก็ มีเขือครับเขือเปราะ เขือเปราะนี่หั่น แล้วก็แช่น้ำเกลือไว้เลยครับเพราะว่า ธรรมดาแล้วเกลือเปราะเฮาเวลาเฮาแกงมันดำแม่นบ่ เฮาต้องแช่น้ำเกลือครับจั่งจะบ่ดำ มีบักเขือเปราะ บักเขือพวง หรือบักแข้ง แล้วก็ พริกแกงเขียวหวานครับ ผสมพริกแกงแดงหน่อยนึง เพื่อเพิ่มสีสันครับ แล้ว มี ใบโหระพาครับ ใบมะกรูด เครื่องปรุงนี่ ก็จะมี น้ำตาลปี๊บครับปรุงน้ำตาลปี๊บ น้ำปลา หัวกะทิ หางกะทิครับ อันดับแรก มันจะมายากตรงอันนี้นะครับผู้บ่อยากใส่ก็บ่ต้องใส่ก็ได้ครับ ตีนไก่เพราะว่า มันยากต้มเปื่อยซะก่อน ผมต้องไปต้มเปื่อยซะก่อนครับ ครับผมตั้งน้ำแล้วก็ใส่ตีนไก่ลงไปครับ ต้มรอไว้ ให้ตีนไก่สุกซะก่อนครับบ่ต้องให้เปื่อยเด้อ เอาให้มันสุก เพราะว่าตีนไก่มันสุกยากเอาไปรวมบ่ได้ พอ ต้มสุกได้ที่แล้วก็ เปื่อยๆจักหน่อยแล้วก็ตักตีนออกพักไว้ครับ ไปก่อน สำหรับ ขั้นตอนต่อไปครับ จะเป็นการคั่วกะทิ หัวกะทิครับ ใส่ลงไปในหม้อครับ เป็นหัวกะทิเลยครับ เราจะบ่ใส่น้ำมันใส่น้ำมันจากกะทิก็พอ เปิดไฟกลางๆด้วยครับ เพราะว่ามันเดี๋ยวมันเฮ็ดให้กะทิไหม้ คนไปเรื่อยซะก่อน ลดเปิดไฟแห้ง ก็คั่วจนน้ำมันเริ่มแตกแล้วครับ น้ำมันเริ่มแตกแล้ว ออกจากกะทิ จะ ใส่ แกงไว้ครับ ลงไปผัดใส่กับ น้ำมันกะทิเลย ผัดให้ เครื่องแกงมัน เข้ากันก่อนด้วยครับ มันหอม พอเครื่องแกงมัน หอมได้ที่แล้วก็ เติมไก่ลงไปครับเอาไก่ลงไปเลยลงไปผัด ให้ไก่สุก คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ผัดให้สุกสักเครื่องก่อนเด้อครับไก่ ให้เข้ากัน พอเข้ากันแล้วก็ ใส่หัวกะทิลงอีกน้อยครับ พอเบิ่งแล้วไก่มันเริ่มสุกแล้วก็ เติมหางกะทิลงไปครับ ลงไปเลย รอให้น้ำเดือดจักหน้อยครับ อีกเทื่อหนึ่งพอน้ำเดือดแล้วก็จังหวะนี้ก็ใส่เลือดลงไปได้เลยครับเลือด ก้อนที่เรา เตรียมไว้ ตามด้วย ตีน ที่เตรียมไว้ ใส่ลงไปหมดครับ ใส่ตีนลงไป ลูกชิ้นนี่ ใส่ลงไปเลยครับ รอให้หม้อเดือดอีกรอบนึงครับ พอน้ำเดือดแล้วใส่มะเขือลงไปเลยครับเขือเปราะ แต่ว่าเขือเปราะนี่ลงตอนน้ำเดือดด้วยครับถ้าน้ำเดือดจะสีดำแล้วก็กดลงไปให้จมน้ำให้หมดครับ กดลงไปให้มะเขือจมน้ำ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะดำ แกงเหลืองแล้วล่ะมันเป็นแกงเขียวหวานหรอกนะ สงสัย แกงหน่อยละครับ หรือว่าสีพริกแกงบ่เขียวบ่ ทิ้งไว้ สักพักครับถ้า มักให้พวกเขือสุกสัก2 นาทีครับประมาณนี้แหละ โอ้ยสงสัยเจอลูกชิ้นปลอมอีกแล้วบ่ไข่ยังลืงเลย ไข่ยังลืงเลยลูกชิ้นสงสัยลูกชิ้นปลอม ปรุงรสได้เลยครับใส่น้ำตาลปี๊บลงไป จะเพิ่มใส่หลายเลยครับสิหวานแห้ง ตามด้วยน้ำปลาครับสัก ประมาณ2 ช้อน คนครับ น้ำตาลละลายเลยครับ ถ้าเจอลูกชิ้นปลอมบ่ต้องห่วงนะครับพอปิดไฟเดี๋ยวมันก็ยุบเองหรอกลูกชิ้น <laughs> ตรงนี้ผมสงสัยลูกชิ้นปลอมนั่นแหละครับ ว่าเป็นลูกชิ้นปลาลูกชิ้นปลอม ชิมน้ำเลยด้วยครับ ชิมซะก่อน ปลา ปรุงรสตามชอบรสครับ เดี๋ยวหวานหวานหมด ได้ที่แล้วครับ พอชิมได้ที่แล้วก็ตำใบกรูดกับมะเขือแข้งลงไปครับ แข้งลงไป คนลงไปอีกหน่อยหนึ่ง ให้มะแข้งสุกนิดนึง ตอนต้นคลิปก็ลืมบอกไปครับว่ามันมีบักพริกนำเด้อ พริกสดใส่ลงไปเพื่อความสวยงาม ผ่าเอาเม็ดออกจักหน่อย ปิดท้ายด้วยโหระพาครับ ใส่ลงไป คนลงไปครับ ปิดไฟได้เลยครับ พร้อมเสิร์ฟ เรียบร้อยครับ แกงเขียวหวานแบบง่ายๆ บ้านๆ ถ้าเบิ่งแล้วถูกใจมักก็กดนิ้วโป้งมือ กดกระดิ่ง กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไป ขอบคุณครับที่ทนเบิ่งจนจบคลิป สวัสดีครับ